วันนี้เรามาเปิดตู้ของเล่นกันนะคะ ตู้ของเล่นในตู้อบนะคะ น้องๆโดนอบ ดูซิว่าน้องๆอยู่ในนี้มีตัวอะไรบ้าง ว้าว อยู่ในตู้อบเลย มาดูกันนะคะ ตัวนี้ พี่อ้วน ตัวอ้วนมากเลยค่ะ หางก็อ้วนนะคะ มีเสียงไหม มีเสียงร้องด้วย วันนี้นะคะเรามาดู ตัวเล็กตัวใหญ่กันนะคะ มาดูตัวเล็กตัวใหญ่กัน ตัวนี้สีเขียวนะคะ น้องโยกเยกนะคะ น้องโยกเยกนะคะ ทำไมถึงน้องโยกเยกนะคะ หัวน้องโยกได้ แล้วก็หางโยกได้นะคะ มีเสียงไหมมาดู เดินได้ด้วย ไปไปต่อมานะคะ มาดูตัวนี้กัน ไดโนเสาร์กินพืช นี่ค่ะ ไดโนเสาร์กินพืช เขาชอบกินพืชนะคะ แล้วมีไข่ด้วยน้องมีไข่ด้วยนะคะ โอ้โห มีไข่ด้วย นี่ไข่ออกมาแล้ว นี่ไข่ตกออกมาแล้ว หย่อนไข่ลงไป โอ้โห นี่ ไข่ออกมาแล้ว อ่ะ โอเค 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 อ่ะ หยุดร้องนะคะ ส่วนตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะคะ ดุนะคะ เจ้าตัวนี้ดุมาก เจ้าตัวนี้ดุมากเลย มาดูกันโอ้โห แล้วก็มีตัวไหนอีก เจ้าตัวนี้ ท้องหาย เจ้าตัวนี้ท้องหาย โอ้ ร้องได้เหมือนกัน แต่ร้องเบามากเลย ตัวใหญ่มากๆ ตัวนี้ตัวใหญ่มากๆเลย อ่า เบาร้องแล้ว สงสัยจะหมดแรง อ่ะ ปิดไว้ก่อน ต่อมานะคะก็จะมี พวกหมีขาว แล้วก็จะมีไดโนเสาร์สีแดง สีฟ้า จีราฟ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็จะมีไดโนเสาร์หลากสี ม้าลาย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นไดโนเสาร์นะ สัตว์ป่านี้จะเป็นไดโนเสาร์ อันนี้ตัวอะไร เด็กๆรู้ไหม นี่ อันนี้น่าจะเป็นแมวหรือเปล่าคะ แมวเนาะ สิงโต เห็นไหม สิงโต เสือ ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ เดี๋ยวมีตัวอะไรอีกนะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาแนะนำให้น้องๆนะคะ ได้ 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 ได้ดูกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะ บายบาย บายบาย งานไข่หล่นอีกแล้ว